สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการทันข่าวกทมออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM บางกอก Channel วันนี้อยู่กับดิฉันกมลวรรณ ยานอัมพรค่ะ คุณผู้ชมคะรายการทันข่าวกทมก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยไปเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ทางกรุงเทพมหานครนะคะ เตรียมเปิดเดินเรือไฟฟ้าคลองแสนแสบ ลดปัญหามลพิษทางน้ำค่ะ โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดเผยว่าตามที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหาร พัฒนาอนุรักษ์ และฟื้นฟูคลองแสนแสบ ได้ประชุมติดตามความคืบหน้า การดำเนินการร่วมกันของ 8 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กรุงเทพมหานคร องค์การจัดการน้ำเสีย กรมเจ้าท่า กรมควบคุมมลพิษ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรมชลประทาน และจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีงานที่สำคัญตามแผนหลัก 5 ประการ คือการแก้ไขปัญหามลพิษและคุณภาพน้ำ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรน้ำ การปรับปรุงภูมิทัศน์ และการส่งเสริมความปลอดภัยในการสัญจรทางน้ำของประชาชน ระยะเวลาดำเนินการ 11 ปี ตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปี 2567 รวม 84 โครงการ โดยในภาพรวมของคลองแสนแสบ ความยาวรวม 72 กิโลเมตร เชื่อมต่อแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำบางปะกงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร กรมโรงงานอุตสาหกรรม และกรมควบคุมมลพิษ สำรวจแหล่งกำเนิดมลพิษที่อยู่ริมคลองให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อหยุดต้นทางน้ำเสียที่ไหลลงคลอง รวมทั้งการจัดหาเรือไฟฟ้า มาใช้แทนเรือเครื่องยนต์ดีเซล เพื่อลดปัญหาด้านมลพิษ พร้อมทั้งปรับปรุงท่าเรือโดยคำนึงถึงความสะดวกและความปลอดภัยของประชาชนทั้งนี้นะคะ กรุงเทพมหานครมีโครงการที่จะพัฒนาคลองและชุมชนริมคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองให้สะอาดสวยงาม รวมถึงการเดินเรือโดยสารสาธารณะด้วยเรือไฟฟ้าในคลองแสนแสบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และรักษาสภาพแวดล้อมให้ปลอดมลพิษโดยสำนักการจราจรและขนส่งได้เตรียมเปิดให้บริการเดินเรือไฟฟ้าในคลองแสนแสบ ส่วนต่อขยายจากวัดศรีบุญเรืองถึงสำนักงานเขตมีนบุรี ซึ่งเรือโดยสารไฟฟ้าจะทำให้เกิดคลื่นน้อย มีเสียงเบา ไม่มีการปล่อยของเสียลงคลอง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ และไม่เกิดการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน โดยได้ดำเนินการจัดซื้อเรือไฟฟ้า 12 ลำ ก่อสร้างท่าเทียบเรือใหม่ ทดแทนท่าเรือเดิม ที่ชำรุดเสียหายจำนวน 8 ท่า ขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนลงนามว่าจ้างผู้ให้บริการเดินเรือไฟฟ้าคลองแสนแสบ ส่วนต่อขยาย คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50-60 นาที ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5:30 น.ถึง 20:30 น.ลำสุดท้ายออกประมาณเวลา 19:30 น.ช่วงเวลาเร่งด่วนออกทุก 15 นาที ช่วงเวลาปกติออกทุก 30 นาที ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เดินเรือเวลา 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเรือลำสุดท้ายออกประมาณ 18:30 น.ออกทุก 30 นาที โดยมีท่าเทียบเรือที่ให้บริการในแนวเส้นทางที่สำคัญได้แก่ 1. ท่าเรือวัดศรีบุญเรือง 2. ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยา 3. ท่าเรือเสรีไทย 26 4. ท่าเรือคลองระหัด 5. ท่าเรือหมู่บ้านร่มไทย 6. ท่าเรือสุเหร่าแดง 7. ท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่ 8. ท่าเรือตลาดมีนบุรี 9. ท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรี หลังสำนักงานอัยการมีนบุรีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของความเคลื่อนไหวต่อไปนะคะ ทางกรุงเทพมหานครค่ะ พร้อมเปิด Community Isolation อีก 15 แห่ง รองรับผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยในวันนี้นะคะมีผู้ป่วยรายใหม่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 3,019 ราย เสียชีวิต 19 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมจำนวน 47,838 ราย โดยยังพบการแพร่ระบาดในแคมป์ก่อสร้างและสถานประกอบการ ภาพรวมการให้บริการวัคซีนวันนี้นะคะ มีผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 4,435 โดส เข็มที่ 2 จำนวน 2,519 โดส เข็มที่ 3 จำนวน 41,749 โดส และเข็มที่ 4 จำนวน 5,727 โดส สำหรับจำนวนผู้ได้รับวัคซีนสะสมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ หน่วยฉีดวัคซีนทุกสังกัด ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 64 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 65 เข็มที่ 1 สะสม 9,435,700 725 คน เข็มที่ 2 สะสม 8,746,433 คน เข็มที่ 3 สะสม 3,992,893 คน และเข็มที่ 4 สะสม 424,284 คน จากจำนวนเป้าหมาย 7,929,189 คน สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารักษาแบบกักตัวที่บ้าน ในวันนี้นะคะมีจำนวน 1,261 ราย สะสม 28,520 ราย อยู่ระหว่างการรักษาจำนวน 8,404 ราย จำนวนสะสม 20,116 รายในภาพรวมที่มีผู้ป่วยที่เข้าสู่การรักษาแยกกักตัวที่บ้าน ลดลงเล็กน้อย ไม่มีผู้ป่วยสถานะเร่งด่วน รอส่งต่อ และไม่มีผู้เสียชีวิตที่บ้านรายใหม่ ในส่วนของศูนย์พักคอยนะคะ มีจำนวน 27 แห่ง จำนวนเตียง 3,411 เตียง ในวันนี้นะคะ มีผู้ครองเตียงจำนวน 856 รายคงเหลือ 2,555 เตียง และไม่มีผู้เสียชีวิตในการรักษาแบบ Community Isolation สำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะ มีจำนวน 7 แห่ง รองรับได้ 1,418 เตียง มีผู้ครองเตียงจำนวน 779 ราย คงเหลือ 639 เตียง ซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันยังมีเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอ โดยมีศูนย์พักคอยที่พร้อมเปิดให้บริการเพิ่มอีก 15 แห่ง รองรับได้ 1,591 เตียงทั้งนี้นะคะ ผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบการรักษา สปสช. 1330 กด 14 สายด่วนศูนย์เอราวัณนะคะ โทร 1669 กด 2 หรือสายด่วนโควิด -19 50 เขตนะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรับการประเมินอาการและเข้าสู่ระบบการรักษาโดยเร็วที่สุดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ โดยศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษในอากาศของทางกรุงเทพมหานครรายงานถึงสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 อัปเดตเมื่อเวลา 7 นาฬิกานะคะ ตรวจวัดได้ 16-43 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าไม่เกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัดดัชนีคุณภาพอากาศของสถานีตรวจวัดของกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่อยู่ในระดับคุณภาพอากาศดีมากค่ะ ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ จะเห็นได้ว่าอากาศก็มีความเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งที่ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามสำหรับวันนี้รายการทันข่าวกทมก็หมดเวลาลงไปแล้วกลับมาติดตามรายการทันข่าวกทมได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ